เอ้า
บ่ไหวแล้ว
เอ้า ไผละนั่น เอ้า อ้ายบุญจันทร์ตัวนี้ รถข่อยนั่น รถข่อย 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 เอารถข่อยไปหยัง รถข่อยมา
โอ้ย กินส้มม่วงลงคือปวดท้องแท้น้อบาดนี้ ห้องน้ำมีนี่ก็เข้าบ่ได้บาดนี้ เฮ็ดจั่งใดแล้ว อดบ่ได้แล้ว ไปเข้าห้องน้ำก่อน เฮ้ย
บ่มีหยังดอก เออ ข่อยสิถามเจ้านี่ล่ะว่าอีหยัง ซุมนุมอีหยัง ให้ซุมนุมอีหยัง
โอ้ ก็เป็นเรื่องปกติของเฮาตั๊วล่ะแต่ละมื้อ
หาส้มกิน ว่าจั่งใดอ้าย
ไปต่อยม่วงมากินส้มเนี่ยนะ
ต่อยบักม่วง
เออ
อู้ ข่อยฮ้อนเว้ย
ถ้วยแจ่วก็มีอยู่
มันฮ้อน
ฮะ
มันฮ้อน กินแล้วก็ปวดขี้ปวดเยี่ยวอีก ยาก
หาหม่องสิไปขี้ก็
ยาก ยากจังวะ เอ้า
บ่ไหวแล้ว
เอ้า ไผละนั่น เอ้า อ้ายบุญจันทร์ตัวนี้ รถข่อยนั่น รถข่อย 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 เอารถข่อยไปหยัง รถข่อยมา
โอ้ย
หยังล่ะ
เอ้า โอ้ย มาหันปวดขี้แฮง ลองบอก
บอกหยัง
รถไผ รถไผ ยืมรถแน่ ปวดขี้แฮง มันสิขี้ใส่ผ้าแล้วนี่
รถอีอ้อย
โอ้ย บอกนะ ข่อยเอารถไปก่อน ข่อยปวดขี้แฮง เจ็บท้อง อยู่ห้องน้ำมันนี่เข้าบ่ได้
เออ ไป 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 ไป
ไป ไป โอ้
หยังอ้อย
หยังล่ะ มันคือสิบ่ย่างบาดนี้
ฮะ ไอ้บุญจันทร์ แม่
จันทร์เป็นหยัง
โอ้ ไอ้บุญจันทร์ลักรถข่อย
โอ้ ที่แล่นนำก้อนนั่นบ่ แล้วลักเอาบ่
แล้วลักรถข่อยแล้วนั่น ข่อยนำบ่ทัน
แล่นรถอีหยัง
ข่อยนำบ่ทัน ลักรถข่อยไปขายแท้ๆ ติดหนี้ค่าเลขบักหลายหนึ่ง
โอ้ย สร้างเป็นเนาะ โอ้ย
ติดหนี้ค่าเลขอีก
แม่น
ติดหนี้ค่าเลขหยัง เราก็มาบอกอยู่ว่าหั่นนั่น
บอกอีหยัง
บอกว่าถามว่ารถไผ
เอ้า สิมาถามอีหยัง เราลักไปบ่แฮง
สิถามว่าลักไปบ่แฮงนี่ เราบอกว่ารถไผ เรายืมก่อน เราไปขี่ แล้วปวดขี้แฮง
ยืมหยัง บ่ยืมเนาะนาง คันเว้าเนี่ยนั่นกูก็ไปสร้าง
ปวดขี้
เออๆ
คือบ่บอกดี
เออ เราฟ้าวเราว่า แต่ว่าจังไงเราก็มาหรอก
ข่อยแล่นจนข่อยเกือบตาย
โอ้ย
เมื่อยกระดอเว้ย
โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
เอามาคืนแล้วบ่
โอ้ย
เดี๋ยว
บ่ไปละบ่าว
อีหยังวะ
บ่ไปแล้ว
เฮ้ย ขี้แตกบ่
โอ้ย หาเว้าเด้อ ข่อยแล่นเมื่อยซื่อๆ ได้ บ่ได้ขี้ได้
ไผโตด
เอาไผโตด
แม่เฒ่าบ่ แม่เฒ่าขี้แตกบ่
อย่ามาเว้าได้ ยืดอยู่แต่
ข่อยว่าโตดกินแต่ส้มหลาย เฮ้ย เหม็นแท้
มาได้เนี่ย มาทางนี้ล่ะ
ลมคือมาทางนี้
รถคันนี้มา
ใช่ละอ้าย แต่ว่าจะยืมรถข่อยไปขี่
ไปบ่ทัน
ไปจะได้บาดนี่
มันออกกลางทาง
โอ้ย
ไป ไป หนี หนี
ไป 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 โอ้ ขี่ใช้รถพร้อม